ตอนนี้เกมจับคู่ภาพนะคะพยัญชนะกับรูปภาพนะคะอย่าเพิ่งนะคะ ทีมแข่งขันตอนนี้มี2ทีม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยค่ะเริ่มเลย บอกเพื่อนได้นะคะบอกเพื่อนได้ใช่ค่ะเอาเลยหยิบเลยค่ะมั่นใจเลยค่ะ โอเค ออกเข้าไปค่ะให้เพื่อนออกมาให้เพื่อนออกมาค่ะเร็วๆค่ะอันค่ะ หยิบเลยค่ะหยิบเลย กองเชียร์นะคะกองเชียร์ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ยตัวไหนที่ได้